คุณอาทิ
ป๊าป๊า โดนนะ
กัดจุกนมหมดแล้ว ต้องซื้อใหม่ แพงด้วย
วันเกิดครับมาเจอกัน คอมันเพลินครับคอ
ป๊าป๊าคนเลยป๊าป๊าเต็มเลย
เอายิ้มสิยิ้ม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 ให้ป๊าป๊าแล้ว
อ่ะ
ที่อยู่ไหน
ที่อยู่ไหน lotus
ตุ๊กตา
lotus เหรอ
พูดชัดเชียว
ใครพูดเมื่อกี้ อ๋อ
อ๋อเหรอ
ดูที่ดิ
เอาที่ยิ้มหล่อ
ลุงมาโทรมา
เออนี่ไงจะโทรหา
ไปเร็ว
ไม่ได้รับไม่ได้รับรับไม่ทัน
อ่ะ
สองสี่หกแปดสิบ
เดิน
ซื้ออะไรมาซื้ออะไร คิวซื้ออะไร
เขากลับมาจากออฟฟิศแล้วเขาก็เลยแวะ
เอ อ
หืม
หันหน่อย หันหน่อย
นี่ไงอยู่นี่ เป็นลุง คิวมาซื้ออะไร
เออ
บอกดิบอกท่านผู้ชมที่มาซื้ออะไร
ไม่ชนแต่ที่นับจะไปเชิญจากข้อขัดคุณย่า
หืม หืม ซื้ออะไรนะ ซื้ออะไรนะ เร็วบอกเร็วซื้ออะไร เอาแว่นหล่นแล้ว
ปลามุน ป๊าป๊าปลา
ดูดิ ที่อยู่ไหนนะ ที่อยู่ไหนนะ
เดี๋ยวคิดว่าดีมาก
ที่อยู่ไหนนะ
ปลา ปลา ซ้าย
เดี๋ยวหาที่ก่อนตามหาที่ก่อน
ให้ดูปลา
อุ้ย ที่มาหาที่ไม่เจอแล้ว โอ้ยที่อยู่นู่นที่อยู่นู่น
ปลา ดูปลา
นู่นนู่นนู่นที่อยู่นู่น ไป let's go
แข่งไปแล้วมาพาเร็วไป ถึงแล้ว
ที่อยู่ไหนวะ
จะไปดู ไปซ้าย
โอ้ที่อยู่นู่น ไปใช้เอทีก่อนไปใช้เอทีก่อน
ป๊าป๊าขับแรงเลย
ขับเร็วขับเร็ว เจอทีแล้ว
ป๊าป๊ามีไฟ
เชิงอาทิตย์เชิงอาทิตย์
ไป
ชน ถอยถอยเราถอยก่อนเราถอยก่อน
ป้าจัง
จน โอ้ยสู้ทีไม่ได้สู้ทีไม่ได้ทีแรงกว่า ทีแรงกว่า ทีแรงกว่า
ดันเร็วพี่ดันเร็ว
อ่ะยิ้มหน่อย <laughs> ถอยถอยถอยเราสู้ทีไม่ได้แล้ว